สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามมื้อเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้าเย็นดีครับ บ่หนาวครับ แต่ว่าเย็นครับ วันนี้ภารกิจของผมยามมื้อเช้า ตื่นเช้าขึ้นมา จะไปเกี่ยวหญ้าให้งัว นี่ครับ กระสอบผมสองกระสอบ นี่ครับ <coughs> ครับ ปีนี้หน้าหนาว ไม่หนาวนะครับ แต่ร้อนนะครับ กลางวันร้อนสุดขั้วเลย ครับ เมื่อวานนี้ก็ไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาครับ ว่าอยากดูที่ผมแกะ อยากให้ผมลงคลิปที่ผมแกะนะครับ ก็ไปดูได้ที่คลิปยาวนะครับ ผมลงแต่คลิปยาว คลิปสั้นลงได้แค่ประมาณ 1 นาที เพราะว่างานแกะนี่มันต้องใช้เวลานะครับ ผมลงคลิปยาวไว้ก็ประมาณ 3-4 นาทีนะครับ ก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ผมลงก็หลายคลิปอยู่ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ได้แสดงความคิดเห็นในคลิปของผมนะครับ ที่ติชม ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ละเอียดกว่านี้นะครับ เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ ที่ผมแกะนะครับ ผมจะมาเกี่ยวหญ้านะครับ หญ้าตรงนี้ที่ผมเคยลงคลิปไว้ นี่ครับ สูง นี่เห็นไหมครับ หญ้าเขียวๆ ทั้งนั้นเลยครับ ตาสิอ่อน แต่ว่าหญ้าแก่ครับ หญ้าที่แก่แล้วนะครับ ไม่ใช่หญ้าอ่อนๆ นี่ครับ วัวบางตัวก็ไม่กินนะครับ หญ้าแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันแก่ ต้องหาคูที่มันสูงๆ นะครับเพื่อนๆ คันคูไหนที่มันสูงๆ จะเอาคูนั้นนะครับ ก็มีหลายคันคูนะครับ นี่ครับ ทุ่งนาตอนเช้า ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ